สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยชาตินี้ คนห้าราศี งวดนี้ได้เฮดังๆ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่า มีเกณฑ์ว่าเสี่ยงโชคแล้วจะมีโชคมีลาภ จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีเงินได้ลาภลอยสมหวังดังใจค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์เสี่ยงดวงได้โชคได้ลาภช่วงนี้ราศีแรกค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ราศีที่สี่คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ โดยคนทั้งห้าราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่างวดนี้จะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แบบตรงๆ ได้รับเงินรับทรัพย์ เพราะว่าเทวดาท่านให้โชคแก่พวกท่านแล้วค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆ เพราะว่าราศีห้าราศีนี้นะคะ มีดวงร่ำดวงรวย มีดวงโชคดี มีเกณฑ์ว่าลาภลอยจะเข้ามาแบบงงๆ เพราะว่าดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคมีเข้ามาค่ะ กำลังอยู่ในจุดที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ที่อยู่ในมือ ได้มีทรัพย์ รับเงินเทวดา ได้มีลาภแบบไม่คาดฝัน ใครไปซื้อหวย แต่จู่ๆก็จะได้รวยซะอย่างนั้นค่ะ เรียกได้ว่าโชคดีแบบฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวรวย มีดวงรับภาระเศรษฐีไปเต็มๆ รู้อย่างนี้ก็เสี่ยงหวยเอาไว้พอหอมปากหอมคอให้ขำๆ เพราะว่าดวงเราเข้ามาแล้วนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าขอรวยชาตินี้ งวดนี้มีเฮดังๆค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ